สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเกี๊ยวน้ำกินกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย ขออนุญาตนะครับ กด Subscribe หน่อยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ผู้คนติดตามยังไม่เยอะเลย ก่อนอื่นเลยครับ เรามาเตรียมเครื่องกันเลย วันนี้จะมีไก่นะครับ มีไก่มีเส้น มีแตงกวา แล้วก็มีมะเขือยาวนะครับ แล้วก็ใส่ข้าวไปด้วยนะครับ จะได้กินแทนข้าวไปด้วย เราเอาทุกอย่างไปปั่นกันเลยนะครับ ไปตามไปดูกัน วันนี้เรามาทำเกี๊ยวน้ำกินกันนะครับ แป้งแผ่นใหญ่ๆเลย ตักไส้ไปเลยครับ ไส้เราปั่นมาแล้วนะครับ ใส่น้ำเข้าไป เรากินเองไม่ต้องทำสวยนะครับ เรียบร้อยอันนี้ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้ว เราจะทำสักประมาณสัก10 อันนะครับ จนไส้จะหมดนะครับ เราทำกับกระทะไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่เขาเรียกอะไร เตาไฟฟ้าหรือเปล่า อย่าดราม่านะครับ ไม่ใส่ถุงมือนี่ ทำเองกระซาง ใส่เยอะกว่านี้ได้คงจะดีนะครับ ทำเป็นก้อนใหญ่ๆ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เกี๊ยวของเรา ส่วนที่เหลือจากไส้นะครับ เราก็ นี่ครับ เราปั้นพอดีคำเลยนะครับ ลงไปเลย โอเคครับ ได้3ก้อน ก็จะเอาเกี๊ยวของเรานะครับ นี่เลยลงไป ลงไหนดี ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว จะเต็มก่อนไหมเนี่ย <laughs> หม้อใหญ่ ที่เหลือก็จะให้น้องป๊อตุง เคลียร์พื้นที่ให้ก่อน โอเค น้ำซุปกระดูกไก่ ต้มสัก 10 นาทีก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเสร็จเลยนะครับ
นี่ครับ คำใหญ่ๆโตๆเลย อื้อหือ นี่ครับ สามคำอิ่มครับแบบนี้
ตักใส่ถ้วยกันเลย
ก้อนโตๆเลยครับ ล้นช้อนครับ
มาครับ ทานเกี๊ยวน้ำด้วยกัน เป็นคนกินเผ็ดนิดนึงนะครับ คำโตๆครับ
อื้อหือ เต็มปากเลยครับ